สวัสดีนะครับ จังหวะนี้นะครับก็อยู่กับช่อง NNKChannel นะครับ ก็พี่กดกับพี่นุ้ยนะครับ ก็ไปเก็บเด็กมาได้ เด็กพี่นุ้ยนะครับเก็บมาได้นะ นะครับ <laughs> พี่ต้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเล่าฟังเลย
รถสเตอร์หน้าหลุด
มันมันหลุดหรือว่ามันยังไง
น่าจะน็อตคลายแล้วหลุดไปเลย
น็อตคลายและหลุดน็อตน็อตน็อตสเตอร์หน้านะ มันหลุดหายไปเลย
ใช่
มันตอนตอนที่มันเกิดเหตุการณ์แล้วนึกถึงอะไร นึกถึงว่ายังไง
นึกถึงเบรกครับตรงตีน
นึกนึกถึงว่ากูจะจอดยังไง
ใช่ <laughs> ถอนเกียร์ก็ไม่ได้ <laughs> ค้างเกียร์ห้าไว้อะ
นี่ก็ให้พี่นุ้ยนะครับกับพี่กดไปรับมานะครับ พี่นุ้ยนะครับ ก็เลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วปีใหม่ พี่นุ้ยบอกว่า ก็เลี้ยง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวพี่ต้นซะเลย ว่าจะกินหมดไหม
จะวันเกิดพรุ่งนี้แล้วนะเนี่ย
อ๋อวันเกิดพี่ต้นพรุ่งนี้เนี่ยเกือบตายนะครับ เกือบตายนะครับ
พรุ่งนี้กะนอนสมอยู่บ้านเลยครับมันเกิด
อ๋อถ้ากิ้งมาเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่
จริงๆเมื่อกี้น่ากิ้งมากนะครับ
<laughs> รถพ่วงเยอะด้วยอะ
นี่ครับดูดูเอารถขึ้นรถมานะครับ
อันตรายมาก
ถึงก็เอารถ ขึ้นรถมานะครับว่าว่าทำไงพี่ต้นมันขับไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้เลย
ฮะ ขับ
ก็มันจะมีสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเพื่อเอาโซ่ไปคล้องสเตอร์หน้าและหลังทำให้เครื่องมันหมุน
เออ
แต่ถ้าเกิดสเตอร์หน้าหลุดไปปุ๊บหลังก็หมุนไม่ได้เพราะเหมือนเป็นสะพานอะ
อืมนะ
เรียบร้อยหลุดหายไปเลย
ก็ ก็ดีนะที่หลุดออก ถ้ามันขัดนะ กิ้งแน่
ดีนะไม่ถอดไอ้ที่บังโซ่บังสเตอร์หน้าออก พี่กดบอกว่าถ้าถอดออกขาอาจจะเละเลย
เออ ตีนะ โอ้โห นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับพี่พี่กดนะครับไอ้นี่
เออผู้เยี่ยวนาน
ฮะ
ผู้เยี่ยวนาน
พี่กดเนี่ยนะเยี่ยวนาน ใช่เหรอ
ใช่
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญนะฮะก็เดี๋ยวก็จะต้องเป็นงานพี่กดแหละ ใช่ไหม
ช่างไงช่างกดไง
เออเดี๋ยวพี่กดดูให้ดูให้พี่ต้นนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะลอง ดี ไอ วาย สเตอร์หน้าจากมาม่านะครับ
ฮะ
มาม่าแล้วกาวร้อน
ว้าว
ว่าจะได้หรือเปล่า
ว่าจะกิ้งไหม
ใช่
โอเค
เห็นเขาซ่อมทุกอย่างคือเป็นมาม่าไง
ใช่ โอ้เอาอย่างนั้น
ใช่
นะครับ ก็อันนี้เป็นช่องพี่นุ้ยนะครับ พี่แค่ถือกล้องให้นะครับ ก็มาแล้วนะครับ นี่ของพี่นุ้ยนะครับ อ่ะพี่นุ้ยพูด
นี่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 
นี่นะครับอ่ะพี่นุ้ยพูดสักหน่อย
นี่นี่ ไปพูดแล้วจะกินแล้ว
เอา นี่นะครับน่ากินมากนะ
นู่นอร่อยอยู่นู่นอร่อยอยู่นู่น
อะไร
มาดูมาดู
เอา ไหนอร่อยอ่ะ กินแต่น้ำ ชิมนี้เป่าก่อนร้อนไหม เปียกแล้ว
ไม่มีฉัน
เอาดิ เป่าดิ อร่อยไหม นี่ครับพี่นุ้ยอาการอาการ
น้องตั๊ดอย่าโวยวาย
อย่าโวยวายที่ นะครับอาการนี้เหมือนพี่นุ้ยมันหิวแล้วนะครับ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อ๋อไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ
นี่มันเที่ยงแล้ว
ก็ ไปทำบุญนะครับโอ้โหน่ากินมากนะครับน้องๆนะครับ
นี่เน้นๆครับผม
ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็มานะครับร้านประจำนะครับ ก็ ชื่อร้านชื่อร้านนี้พี่ต้นกินมาตั้งแต่ตัวน้อย
รอจำไม่ได้
ๆใช่ไหม ไม่ได้แต่พี่นุ้ยอ่ะใช่ ใช่ไหมพี่นุ้ย
หนูกินจากกันตัวน้อยแล้วมันจะตัวแค่ไหนอะต้นอ่ะมันยังไม่เกิด
ต้น เออ นะฮะ
<laughs> ไม่รู้ว่าร้านนี้เปิดมากี่
แต่พี่กดแต่พี่กดนี่เพิ่งมานะครับ ฮะ
คิดถึงก๋วยเตี๋ยวคนไทย
อ๋อพี่ต้นนะครับก็เคยไปอยู่แต่บนดอย กินก๋วยเตี๋ยวบนดอย
สเตอร์หน้ามึงหลุดซะ
อ่า <laughs> ให้รูปเหมือนของพี่ต้น กิ้ง
ร้องยังหมา
ลองยังไง <laughs> อันนี้นะครับพี่กดนะครับก็ต้องป้อนน้องในตัดก่อนนะ แอบกินของน้องในตัดบ้างมากก็ไม่รู้นะครับ
ร้านนี้ทำแบบพิถีพิถันมาก
ใช่นะครับก็ทำสะอาดมากนะครับก็เลยนะครับเนี่ย
ใหญ่โฟได้แล้วไป
ใหญ่โฟนะครับพี่ต้นลุกนะครับพี่ต้นก็ต้องลุกนะครับ
เดี๋ยวมาดูใหญ่โฟ
นี่ครับ ต้องลุกไปบริการตัวเองนะครับ ก็แม่ค้าจะได้ไม่ต้องเดินนะครับนี่ดูนะครับ โอ้โห
นี่
อืม
ใหญ่โฟนะครับ
น้ำตา จะร้องไห้
เฉียบมากนะครับ ก็พี่ต้นนะครับก็บอกว่าเที่ยงแล้วหิวแล้วด้วยนะครับ
เฮ้ยหนูว่ามันสเตอร์มันไม่ได้หลุดหรอกว่ะ
อืม ทำไม
มันจะให้เรามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่มั้งไม่ใช่
แอบแกะเปล่า
อืม
มั้ง มันหาไม่เจอนะสเตอร์หน้าหลุดหายไปเลย
หลุดหายไปเลย
โอ้โหดูพี่ต้นใส่พริกนะครับ
เฮ้ยพริกเผ็ดพริกเผ็ดพริกเผ็ด
พริกเผ็ดโอ้โหพี่ต้นบอกไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวดูแดกได้ไหมนะครับ
เออไม่เป็นไร อืม
ไม่เอานะ
อืม
เฮ้ย ผักไม่มีเลยเหรอ
เนี่ย
ผักก็เนี่ย
อ๋อ
นี่นะครับผักเขามีให้นะนี่ แดงเถือกนะครับแดงถึงก็แดง แดงเดือดอะ
นี่นี่ก่อนเลยหมูนี่ก่อนเลยเน้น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 ก่อนเลยหมูหมู
อะไรพี่นุ้ย โอ้เน้นเน้นนี่หิวนะครับเน้นเน้นเนี่ย เนี่ยพี่นุ้ยบอกแนวว่าหิว เป็นไงแซ่บ
น้ำตกแซ่บมากอร่อย
แซ่บนะครับแซ่บ ฟันเยอะ
แคบหมูกรอบมาก
โอ้ฟันเยอะด้วยนะ
นี่มาดูมาดูของพี่ต้น
อ๋อ จะทานแล้วนะครับ
อื
กินดีๆฟันจะโยกไป
มระวังเออฟันจะโยกนะครับโอ้โหนี่นะครับเอาให้ดูเนื้อเนื้อเลย
สุดยอดนะครับน้ำอือก๋วยเตี๋ยวคนไทย น้ำซุปไหม
นี่ก๋วยเตี๋ยวคนไทยถ้าถ้าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวคนไทยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
มาก
มาจืดจืด
ไง
จืดชืด
โอเคนะครับประมาณจะจืด
อารมณ์เหมือนน้ำต้มรสดี
โอ้โหสุดยอด โอ้โหพี่นุ้ยใส่หนักเลยนะครับ เรื่องเรื่องนะครับกะว่าจะเอาอีกถ้วยหนึ่ง
เอาเลยใส่ไปเยอะมีเหลืองมีเหลือง
นี่นะครับนี่มีเหลืองหมูครัวพี่หนูนะครับ
พิเศษพิเศษพิเศษตับด้วย
ฮะ
พิเศษตับ
พิเศษตับพี่นุ้ยให้นะครับ ครัวพี่หนูนี่ครับก็เป็นไงนะครับ
เป็นสปอนเซอร์ทุกงานเนี่ย
เป็นสปอนเซอร์โอ้เฉียบมากนะครับก็จังหวะนี้นะครับก็น่ากินนะครับ น่ากินด้วย
นี่เส้นใหญ่หรือสไปนาวนะ
ดูดิ ดูดินี่โอ้โหดูตับ
โอ้โห ตับนะครับพี่นุ้ยนะครับไม่กินตับนะครับ
สิ้นสิ้นปีครัวพี่หนูโชคดีไง
ทำไม ทำไม
ครัวพี่หนู ถูกลอตเตอรี่ไง
อ๋อถูกหวยใต้ดินนะครับ
จำ
<laughs> ถูกหวยใต้ดินนะครับ ก็เลี้ยงเลี้ยงพี่ต้นกันแล้วกันนะครับ
ซื้อสองพันถูกสิบบาท
ไม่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 ถูกเยอะถูกเยอะ
อะไรนะ ถูกเยอะนะครับถูกเยอะ
บอกตัวเลขได้ไหมครับ
เอาตัวเลขครับ
ถูกเยอะ
เขาเรียกว่า
หมื่นขึ้นหมื่นขึ้น
ห้าหลักห้าหลัก
ใครต้องการที่จะยืมเงินก็ติดต่อครัวพี่หนูนะครับ
<laughs> หมดแล้ว ใช้หมดไปแล้วนะครับเหลือแค่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว นะครับน้ำตกหมูนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับมาแล้วนะครับเครื่องเต็มนะครับเครื่องเต็มเลยนะครับ น้ำตกหมูนะครับก็อันนี้นะครับมัน จังหวะนี้นะครับกลิ่นอยากจะให้กลิ่นเข้าไปในกล้องนะครับผม มันหอมมากนะครับมันหอมมากเลยนะครับ นี่นี่นี่คนนี่คนให้ดูนะครับ อะไรนะโอ้ดูน้องตัดด้วยโอเคน้องตัดทำอะไรลูก นี่อยากจะเข้ากล้องเอาน้ำซุปชดน้ำซุปดิ เอาดิชดน้ำซุปดิ เอาดิกินสักทีดิ
ลงลงไม้คนนี้มันยิ้มให้กูนะ
ไม่กินจักทีเลยไม่กินจักทีเลย
ถามว่าใครอะไร
ดูของพี่นุ้ยแบบ
กล้องไม่มีหรอวะ
หมูเน้นๆน่ะ
มือ
เนื้อเน้นๆเนาะของพี่ต้นก็เน้นอะไรเนี่ย
พริก
เน้นพริก ขี้มูกไหลแล้วนะพี่ต้นบอกว่าไม่เผ็ดเนี่ยโอ้โหดูน้องตัดโอ้โหซดน้ำซุปอร่อยเลยโอ้โห
ไอ้ที่ขี้มูกไหลไม่ใช่อะไรโควิด
เอ้ย ไปไกลๆเลยอยู่ใกล้กันไม่ได้แล้ว โอ้โหวันนี้เอสแค่รู้สึกว่าโอ้โห
นี่ครับ น่ากินม
อ่า
รู้สึกว่ากลิ่นหอม ถ้านางจะกินไม่หมด เยอะนะครับ
โอ้โหนะดูของ
ก็ใครผ่านไป
ฮะ
ใครผ่านไปผ่านมานะครับร้านประจำนะครับอยู่เส้นบ้านโคนใต้นะครับอยู่ท่ามะเขือกำแพงเพชรนะครับ
เขาจะมีป้าย
แต่เนี้ยอยู่
โค้งวัดกระทึงเลยนะกัน
อ่าแต่เนี้ยอยู่บ้านคนเหนือนะครับบ้านคนเหนือไหมบ้านคนกลาง
บ้านคนกลาง
อ่าบ้านคนกลางนะครับก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับ
เนี่ยฮะ
ก็ กินกินตั้งแต่เด็กแล้วมั้งเองอ่ะ
กินตั้งแต่เด็กแล้วนะ อือหือ อือหือ
อืม เดี๋ยวมัน โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรลูกข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดกินเยอะจัง อ๋อ
เยอะมากฮะ นี่กะเพรา
เฮ้ยกูกินปลาหมึกกุ้งอ่ะ
กะเพราอะไรเนี่ย กะเพราอะไรพี่กด
เข้ารวมครับ
กะเพรารวมนะพี่นุ้ยคิดว่าพี่นุ้ยต้องไปกินก่อนนะไม่งั้นก็จะไม่ทันพี่กดอีกนะพี่กดกำลังเร่งเครื่องแล้วส่วนพี่ต้นก็กำลังเร่งเครื่องอยู่
อ่าเริ่มเปิดแล้ว
นะ
ฮะ เอ้าบอกแล้วว่าอย่าใส่เยอะใส่เยอะ ไม่เชื่อไงพี่ต้นอ่ะ
ร่มในห้องน้ำเถอะ
อืมนะครัวพี่หนูก็ฟุดฟาดฟุดฟาดแล้ว
ไปเจอไอ้สองตัวนั้นไอ้พวกนั้น
นะตอนนี้ก็ ขึ้นรถแล้ว พี่กดขึ้นแล้วนะคะนี่รถพี่ต้นนะคะพัง นี่ไงสเตอร์หลุดอยู่นี่ไง